ตะวันลับขอบฟ้าเหล่าเทเลทับบี้บอกลา หมดเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดึงมาก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับ rustchada Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจัดเต็มพูดถึง DLC ตัวใหม่ที่ทาง Rust เพิ่งวางจำหน่ายนะครับ กับ Sunburn นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างดูจากคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ rustchada Thailand Server พร้อมเปิดบริการให้ทุกคนได้มันแล้ววันนี้ วิธีเข้าเกมก็ง่ายๆเข้าเกมมาแล้วกด เอฟ หนึ่ง พิมพ์ตามนี้หรือ Copy ใต้ Description แล้วกด Enter แค่นี้ก็ได้เข้ามามันกับพวกเราแล้ว เอาละครับในส่วนแรกนี้นะครับเราจะมารีวิวในส่วนของเมนู fun ตัวนี้นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอ่าหกแปดตัวแปดตัวนะครับมีสระน้ำใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวจะวางให้ดูเลยแล้วก็มีสระน้ำแบบเหมือนสระน้ำเด็กอะ่ะเออเป็นแบบเป่าลมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เปนอนล่มนะครับไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรจริงๆแต่ที่มันเขียนว่า table นี่ก็น่าคือโต๊ะแหละน่าจะโต๊ะนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นที่นอนได้เลยนะครับมันโอนให้เพื่อนได้ตั้งชื่อได้เลยเหมือนเหมือนที่นอนเลยนะครับเป็นแบบปูพื้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ในส่วนของการเล่นในน้ำก็คือห่วงยางแล้วก็บอร์ดนะนะตัวบอร์ดเนี่ยครับแล้วก็ที่จะให้ดูเลยคือนี่ดูห่วงยางนะฮะโอ้โหลายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับส่วนบอร์ดก็มี skin นะครับอย่างนี้ไอตัวผ้าปูเสื่อปูแล้วกันเรียกว่าเสื่อปูแล้วกันนะฮะนี่ skin อย่างนี้นะฮะเยอะอ่าร่มก็มีนะครับเปนอนก็มีเหมือนกันแต่ที่จะไม่มี skin เลยนะครับคือตัวนี้นี่ตัวสระว่ายน้ำนี่นะครับแล้วก็ตัวโต๊ะไม่มี skin เดี๋ยวเราไปปูให้ดูกันก่อนแล้วกันครับเอามาตั้งให้ดูเลยนะฮะไอตัวสระน้ำนี้นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะฮะอ่ะตั้งตรงนี้ได้ตั้งไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะใหญ่แบบใหญ่จริงๆเลยนะครับเหมือนกับในคลิปตัวอย่างเขาเลยนะครับผมแล้วก็สำคัญเลยคือพอตั้งเสร็จปุ๊บมันไม่มีน้ำนะไม่มีน้ำมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับนี่ไปตักน้ำมาแล้วนะฮะเป็นน้ำเกลืออ่าเปิด open อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำเลยนี่ประมาณ สองพัน มิลลิลิตร ครับผมมันก็จะเต็มสระนะครับไม่ได้ใช้น้ำไปเยอะนี่นะอ่านี่เลยนะครับส่วนของสระสระเขาเราเรียกว่าสระเด็กได้ไหม <laughs> เนี่ยสระเป่าลมครับผมสระเป่าลมนี่ skin จริงๆ skin มันเยอะนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยเห็นไหม skin มันเยอะนะครับแต่ว่าเลือกลายนี้ค่อนข้างที่จะแบบออกแนวฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับตั้งตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเติมน้ำเหมือนกันนะครับในส่วนของสระเป่าลมนี้นะครับก็เดี๋ยวนะดูก่อนอ่ะห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับประมาณนี้ก็คือก็มีน้ำเล่นได้แล้วนะครับในส่วนของสระน้ำนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของของตกแต่งนะครับจะเป็นเปนอนตรงนี้เลยนะครับตั้งตรงนี้ได้นะครับแล้วแต่เราจะตกแต่งนะครับชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับนี่ใส่ร่มสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่อ่ะ อ่าขอโต๊ะอันนึง เอาจริงๆนะมันก็คือของแบบ <laughs> ตกแต่งบ้านแบบสวยงามนั่นแหละนะครับนี่เห็นไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะใส่อ่าอะไรเดีย นี่ห่วงยางห่วงยางห่วงยางนี้รู้สึกว่าผมเอามาทุก skin เลยมั้ง ใส่เข้าไปในสระน้ำเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับไอ้พวกนี้เล่นได้นะครับตัวบอร์ดก็เหมือนกันนะครับบอร์ดก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเวลาเราขี่ขี่ไปตรงบอร์ดนี่นะฮะ เนี่ย อ่า อ่าเป็นไง โถ <laughs> นี่ เล่นได้นะครับห่วงยางก็เล่นได้เหมือนกันห่วงยางจะนั่งแบบนั่งห่วงยางแล้วก็แบบ คือถ้าเกิดใครแบบว่าหาเรือไม่เจอนะไม่มีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ห่วงยางนะครับกับตัวบอร์ดนี้ ว่ายน้ำไปออยเลยนะครับบุกออยแม่งเลย <laughs> บุกออยด้วยห่วงยางอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับนะเหลืออะไรอีกอ่ะ อ่าน่าจะครบในส่วนนี้แล้วมั้งเนาะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ skin เรื่องลายอ๋อนี่ไง ขาดที่นอนที่นอนเราจะขาดไปไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปหาริมชายหาดปูสวยๆบรรยากาศดีๆนะฮะ นี่ ที่นอนนะครับ อ่ากางร่มสักหน่อยสวย นี่ เออตั้งโต๊ะไว้ใส่แบบวางแบบ ถังบงถังเบียร์อะไรเงี้ย อ่ะ น่ะ อย่างเงี้ย ชิลเลยทีนี้นะครับคือส่วนของที่นอนเนี่ยมันจะพิเศษมากเลยครับเนี่ยมันคือเหมือนเหมือนเป็นที่นอนแบบตั้งชื่อได้นะครับเหมือนที่นอนจริงๆเลยนะครับตัวเสื่อตัวนี้แล้วก็แบบ อ่าโอนโอนให้เพื่อนได้นะครับ นี่โอนให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับก็คือโอนได้เป็นเหมือนแบบที่นอนแรกเกิดอะนะ แบ็คแบ็คเออ อ่าน่าจะหมดแล้วนะครับในส่วนของเมนูฟันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ขออนุญาตตัดมาพูดถึงเรื่องชุดว่ายน้ำกันแป๊บหนึ่งแล้วกันครับไม่มีอะไรมากครับกดแท็บเข้ามาจะเห็นรูปเมนูเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับผมตรงเมาส์นี่นะพอคลิกปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยนชุดได้เลย เป็นเหมือน skin ชุดว่ายน้ำเฉยๆนะครับ ส่วนของผู้ชายเนี่ยจะเป็นกางเกงว่ายน้ำนะไม่สามารถเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างได้เพราะว่าเปลี่ยนตัวละครเป็นผู้ชายไม่เป็นครับใครพิมพ์เป็นทำอ่าทำเป็นนะครับรบกวนพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะสัญญาจริงๆสอนผมหน่อยว่าเปลี่ยนตัวละครเป็นผู้ชายสลับผู้หญิงผู้หญิงสลับผู้ชายยังไงนะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้คลิปนี้ก็จะไม่ได้เห็นชุดว่ายน้ำของผู้ชายเพราะว่าเปลี่ยนไม่เป็น <laughs> พอเราพูดถึงชุดว่ายน้ำนะครับสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยที่เพิ่มเข้ามานะครับคือตัวนี้เลยแว่นตานะอ่าแว่นตาก็จะมี skin ค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควรนะครับนี่ ตัว craft ก็ สามสิบ เหล็กนะครับไม่ต้องใช้โต๊ะ craft นะครับเวลาเราจะเปลี่ยน skin ก็อย่างนี้เลยนะครับพอ craft แว่นตาเสร็จแล้วก็มาที่โต๊ะซ่อมนะฮะ มาเปลี่ยน skin ที่เราอยากได้เลยนะฮะอย่างนี้เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ใส่เลยอย่างเท่ ปืนฉีดน้ำนะครับมีมาให้ด้วยสองแบบนะนี่ปั๊มน้ำจิ๊ดๆ อยู่ในหมวดอาวุธอย่างนี้เลยนะครับปืนยาวกับปืนสั้นนะปืนสั้นไม่มี skin นะครับปืนยาวก็นี่เลยห้าสี Power Ranger เชียวไอ้สัส ใช้น้ำนะครับต้องเราต้องไปเติมน้ำเดี๋ยวเติมน้ำให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าคือเติมได้ทั้งน้ำธรรมดาแล้วก็น้ำเกลือเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเติมไงวะ จริงๆมันต้องเออคลิกขวาเลยนะครับไปที่น้ำเหมือนเติมน้ำในถังน้ำเลยครับนี่คลิกขวาส่วนของปืนยาวเนี่ยก็ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ฉีดใส่คนได้แต่ไม่มี damage นะครับเนี่ยไม่มี damage เลยนะทำอะไรมันมันอะถ่ายรูปกูหน่อยดิถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้เหี้ยน้ำหมดนี่ปั๊มก่อนปั๊มก่อน อ่า ถ่ายยัง เออนี่ เนี่ยฮะไม่รู้ประโยชน์ของมันจริงๆเลยเอาเท่าที่ผมทดสอบมานะครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เท่าที่ผมทดสอบมาคือมันสามารถดับไฟได้เว้ย ใส่ นี่เลย เนี่ย ไฟพวกเนี้ยมันดับได้นะครับ จุดไฟแล้วก็เอาปืนฉีดน้ำยิงก็ดับนะฮะหรือจะเป็นเตาเผานะเออ จุดปุ๊บนะ ก็ฉีดดับ ดับเอ้ยเมื่อกี้ยังดับอยู่เออนี่ไงดับแล้วเออ <laughs> ที่เตาเผาน้ำมันยังไม่ลองเดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกัน จุดไฟ ฉีดเออดับเหมือนกันเห็นไหมก็ดับครับคือคุณสมบัติเท่าที่ผมรู้นะคือมันดับไฟได้แต่ว่ายิงใส่คนเนี่ยไม่มี damage นะครับ เลือดไม่ลดนะไม่มี damage แล้วก็ที่เห็นมันดับไฟอย่างนี้ได้นะครับมันไม่สามารถดับไฟ ในของกล่องฮอได้นะครับกล่องฮอที่มัน ร่วงลงมาแล้วก็มีไฟติดนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของกล่องรถถังอะไรพวกนี้ที่มันติดไฟอยู่แล้วเราต้องรอให้ไฟมันดับอ่ะไอตัวปืนฉีดน้ำนี่นะครับผมลองฉีดดูแล้วจนหมด สามรอบนะไฟไม่ดับนะครับ หรืออาจจะต้องใช้น้ำเยอะกว่านี้ไม่แน่ใจนะครับแต่คือผมเติมน้ำเนี่ย หนึ่งพันมิลลิลิตร เนี่ยสามรอบนะครับแล้วก็ไปฉีด ตัวกล่องดูอ่ะไฟไม่ดับนะครับก็ไม่รู้ว่า เอาไว้เล่นสนุกแหละไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเหมือนกัน <laughs> ฉีดเล่นกับเพื่อนเออ ในส่วนที่ชอบที่สุดนะครับสำหรับ DLC Sunburn ครั้งนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เลย นี่ กล้องถ่ายรูปนะครับเพราะตัวนี้พิเศษมากเลยก็คือว่าเวลามันถ่ายมันสามารถถ่ายรูปได้จริงๆนะ เนี่ย โชว์เข้าไปอย่างนี้ครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วมันจะได้ เป็นไฟล์เป็น item นะครับเป็น item รูปอย่างนี้เลยทีนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือ item นะนี่เลยกรอบรูปสามไซส์นะครับ ใช้ไม้ craft ไม่ต้องใช้โต๊ะ craft เลยนะพอเราได้กรอบรูปเสร็จได้รูปเสร็จแล้วนะครับเราก็เอากรอบรูปเนี่ยไปแปะที่บ้านเหลือเหลือที่อะไรแปะตรงไหนที่บ้านโอ้ถ่ายรูปเต็มเลยอ่ะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเอาไฟล์ item เนี่ยรูปใส่ปุ๊บไหมมันก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้เลยนี่คือเจ๋งที่สุดแล้วนะผมชอบมากที่สุดเลย คือกล้องถ่ายรูปตัวนี้แหละ กับกรอบรูปนะเอาไว้ตกแต่งภายในบ้านนะครับ DLC Sunburn ตัวนี้นะครับราคาขายเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะตอนนี้วันวันที่ผมถ่ายคลิปนี้คือมันลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คุ้มไม่คุ้มก็พิจารณาจากคลิปนี้เอาเองแล้วกันนะครับ rustchada ก็ฝากด้วยนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยฝากติดตามชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับติดตามด้วยกับ rustchada แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับเข้ามาเล่นกันได้เซิร์ฟเวอร์ที่แม่งมีแต่คนโลกสวยวิ่งฟาร์มในทุ่งลาเวนเดอร์นะ <laughs> เออประมาณนั้นแหละอยากสนุกนะครับอยากฟาร์มแบบหัดเล่นใหม่ๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ rustchada ถุยสัตว์ <laughs> เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ rustchada นะครับเหมาะสำหรับทุกคนนะครับผมสำหรับคนไทยเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ Copy วิธีเข้าใต้ description ได้เลยนะครับสนับสนุนเราด้วยการเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ rustchada นะจ๊ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกัน อยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับฝากด้วยคลิปนี้เป็นคลิปแรกผิดพลาดประการใดขอโทษกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม
rustchada ไทยแลนด์เซิร์ฟเวอร์พร้อมเปิดบริการให้ทุกคนได้มันแล้ววันนี้ วิธีเข้าเกมก็ง่ายๆเข้าเกมมาแล้วกด เอฟ หนึ่ง พิมพ์ตามนี้หรือ Copy ใต้ description แล้วกด Enter แค่นี้ก็ได้เข้ามามันกับพวกเราแล้ว